ครับ สำบายดี คน เอ่อสาร ป้องกันด้วงแลดแล้วเรียบร้อยเบิดทุกตัวเลยเกือบสองร้อยต้นพี่น้องแดดๆนี่ละ <laughs> แดดๆนี่นะพ่นเรียบร้อยแล้ว วันนี้กัน ย่างกลับกระท่อมไกลๆพุ่นละเลี้ยวเห็นหลังคาแดงอยู่ <laughs> โอ้ยฮ้อนแดดแฮะพี่น้องเอ้ย คันบ่เฮ็ดก็บ่แล้วไหม มันสิไป บ้านนั่นบ้านนี้ เพราะว่าคันยามแล้งจังซี่มันก็สิเป็นฟ้าเป็นฝนเด้ เออบ่ได้เฮ็ดซ้ำเด้ อืมย่านตัวห้องเปียงปังเปียงปัง เออมันบ่เห็นตัวที่ฟ้าผ่า นะครับ แล้วภาคบ่ายสิลงมา ทำความสะอาดด้านทั้งนี้ เออ ตอนนี้ก็กลับไป กระท่อมพักผ่อนกินน้ำเย็นๆ <laughs> เออ กำลังงามพี่น้อง ปีนี้โอเคผ่านไปละปีสองปีกว่าๆ <laughs> สองปีกว่าๆก็พอได้อยู่ดีเนาะ ใช้เวลาเติบอยู่ นะครับ กล้วยก็ได้กินแล้วเริ่มได้กินแล้ว <laughs> เดี๋ยวปุ๋ยใส่อยู่ว่าท่านใส่ปุ๋ยเยอะเชียว เออย่างตรวจเช็คระบบน้ำกลับขึ้นไปน้ำ ปุ๋ยคอกใส่เรียบร้อยหมดทุกต้นแล้ว รอแต่ข้าเจ้าสีงามขึ้นทันทีเลย โอ้ไกลเติบอยู่พี่น้อง อืม ตรวจเช็คระบบน้ำไหลรวดๆอยู่ เออโอ้ได้จังหน่วยเนาะเกสรกำลังบาน เห็นติดลูกออกมาพร้อมอยู่ ก็สิหลายหน่วยอยู่ดอก นะครับจันต่อไปก็สิติดมาเรื่อยๆเฮือนกำลังเบ่งบาน มันบ่ได้ผสมคืออินทผลัมดอกมะพร้าว เขาผสมของเขาเอง เออ หมูนี่พ่นแล้วแต่บ้าน สองแถวนี่ หมูนี่ก็พอจะสองแถวนั้นแล้วเรียบร้อยหมดแล้วล่ะบัดนี้ให้ห่วง ต่อไปมีแต่เอาหญ้าพรวนดินออกจากโคนต้น ในรัศมี เมตรกว่าๆนี่แหละพี่น้องใบหอดใจพ่อนอดนั่นดิ เออตัดหญ้าท่านแล้วดอก โอ้ย แต่ละเมื่อพี่น้องเลย พอได้อยู่ นี่คือบรรยากาศ ที่บ้านสวนวัชรพลโซนอิงดอยนาอยู่ เวลาพี่น้องระบบน้ำไปได้ อ้วอยู่ตลอดรายการที่ละ อืม มื้อนี้อ้วท่านนี้มื้อต่อไปก็อ้วท่านนี้อ้วไปเรื่อยๆทีละสองเส้น <laughs> สองสาย เออสายดำๆเนี่ย โอ้ยไหลรวดๆบุญๆปานน้ำพุ น้ำออกบ่ <laughs> มันก็ซุ่มกระจายไปเบิดฮอดพี่เลยพี่น้อง เออแม่นเฮ็ดสายเดียวก็กระจายไปสองแถว เออ นี่คือระบบน้ำพลังโซลาร์เซลล์ พลังโซลาร์เซลล์ มันออกกันเขาเหลียวเห็นดอกก็รู้ดีดอกพี่น้อง <laughs> มันก็เริ่มทยอยออกเรื่อยๆเพราะว่าอายุเขาครบแล้ว ว่าต้องไปเลี้ยงไปเล่าเขาออกเขาออกของเขาเอง อืม <laughs> อืมค่อยเป็นค่อยไป ใส่ระยะเวลา จะทนมาสองปีห้าเดือนยังทนได้ทนต่อไป ปัจจุบันมากได้ผลก็ต้องทนสู่ต่อไปแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ เออ อันนี้ถ้าพิสูจน์แล้วว่าเป็นจันตัวเมียนี่ เพราะว่ามันมันเป็นเองเป็นอาปัง ต่อไปก็สิเป็นตัวเมีย เอาสำบายดี ช่วงเที่ยงนี้ครับพี่น้องเนาะฮ้อนแดดเว้ย ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เพื่อนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกันแจ้งเตือนเพื่อที่บ่พลาดข่าวสารทางด้านการเกษตรที่ผม ลงประจำแทบจะทุกมื้อพี่น้องเอาขอบคุณขอบคุณครับสำหรับเที่ยงมื้อนี้ครับผม